ยสนุกชอบคลาสต่อยมวยมาก
อยากเล่นวะ พูดถึงอยากเล่นเลย
ต่อยมวยอีก ไปวอร์มเสียงเถอะ
หืม
ไปวอร์มเสียงเถอะ ปวดขาจัง
เธอ ต้องไป ไม่พร้อมไม่โทษอะไร อยากให้เสมอเธอ
ไปเร็ว
ได้หลายเพลงแล้วนะเว้ย
ที่ต้องไปเพราะฉันไม่รู้ตัวแต่ก็รู้เวลาไม่พอ
เพลงสวยจังเลย ชอบ
หรอกจะให้ฉัน แก้ไขอะไรมันคงไม่ทันแล้ว
เนี่ยได้ยินเพลงมาเร็วจนจำได้แล้วว่ามีเพลงอะไรบ้าง
วันนี้ฉันขอเพียง
หลายเพลงมาก
บอกว่ารักเธอ
มาวอร์มเสียง
ชื่อเพลงอะไรนะสิ่งสุดท้ายอ่ะ
ครับ
นะ
อ่า
จำได้จำได้